มาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่ามีคนหันเว้ามาหลายคนเนาะว่า เออสาวแพร เฮ็ดงานนี่เห็นว่าเฮ็ดงานขึ้นมาเฮ็ดงานเลี้ยงน้องว่าเป็นปีแหละยังบ่ทันได้ได้อิหยังบ่บ่มีเงิน ส่งให้พ่อให้แม่เลยบ่อยู่ทางบ้านทั้งสองเนาะว่าแพรบ่ได้เงินให้พ่อให้แม่มื้อนี้แพรก็เลยสิมาบอกว่าที่จริงอะแพรมีของขวัญให้พ่อให้แม่พ่อแม่พี่น้องชิ้นที่ใหญ่แฮงที่สุดเนาะในชีวิตของสาวแพรเนาะที่แพรบ่เคยให้ของขวัญพ่อกับแม่มาก่อนเลยตั้งแต่อายุ ตั้งแต่น้อยจนกระทั่งแบบเฮาใหญ่เนาะอายุสามสิบกว่าต้นๆเนาะแพรบ่เคยให้ของขวัญพ่อกับแม่ที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันบ่เคยให้หลายเนาะบ่เคยให้หลาย แล้วก็มีแล้วก็แบบ และก็ภายในปีปีหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แพรเฮ็ดงานเนาะแพรก็เก็บเงินแล้วก็ ปีนี้เป็นปีที่โชคดีของแพรหลายพ่อแม่พี่น้องโชคดีของแพรแนวใดคือแพรเฮ็ดงานเมื่อยเนาะเฮ็ดงานเมื่อยเฮ็ดงานลำบากก็จริงแต่แบบว่า แต่แพรสิ มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือพ่อกับแม่ของแพรนั่นพ่อแม่พี่น้องตลอดปีเนาะเพิ่นน่ะสิบ่ขอเงินนำแพรเลยสิบ่ค่อยขอเงินเดือนนำแพรเลย คือแบบว่าเงินเดือนแพรนี่เนาะหลักหมื่นก็คือแบบว่าแพรก็คือแบบเก็บ เก็บแล้วก็ใช้แน่เนาะใช้นำแล้วก็เก็บนำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแม่ก็บ่เคยแบบสิฝากให้ทุกเดือนเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเนาะเหมือนปีที่ผ่านมาว่าเออเดือนหนึ่งต้องฝากให้พ่อให้แม่เนาะประมาณเดือนหนึ่ง สองสามพันหรือว่าอิหยังประมาณนี้แต่ว่ามาปีนี้แพรแทบบ่ได้ฝากเงินให้พ่อกับแม่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ทุกคนก็เลยแบบแม่แพรกับพ่อแพรก็เลยว่าบ่มันบ่ค่อยได้ฝากเงินดอกลูกบ่ค่อยได้ฝากเงินดอกมีแต่ว่า มีแต่ว่าเดี๋ยวปีใหม่จั่งสิให้เดี๋ยวอยากได้อิหยังก็แล้วบัดนี้พ่อกับแม่แพรนั่นมีความฝันที่แบบอยากได้รถพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากได้รถกระบะ รถกระบะอยู่บ้านนอกเฮานี่ราคามือสองเนาะมือสองก็ราคาประมาณ เจ็ดเอ่อราคามือสองมือสามเอาง่ายๆซะอ่ะมือสามซะพ่อแม่พี่น้องตีไปมือสามเนาะ มือสามนี่ก็บ่ค่อยดีปานใดดอกแต่ว่าพอขับขี่ได้เนาะราคาประมาณเท่าใดประมาณประมาณเก้าสิบล้านพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบล้านกีบเนาะประมาณเก้าสิบล้านกีบบัดนี้ บัดนี้แพรก็ได้บอกว่าพ่อกับแม่ว่าแพรก็คิดในใจดอกว่าเออปีนี้สิให้สิให้พ่อกับแม่ให้ได้สิหาเงินให้พ่อกับแม่ให้ได้เนาะสิเฮ็ดให้ได้อยากให้พ่อกับแม่มีแล้วก็บ่แม่นแพรคนเดียวดอกแบบอยากซอยพ่อกับแม่หั้นนะอยากให้เพิ่นเป็นก้อนเนาะและทุกคนและความฝันมื้อนั้นมันก็เป็นจริงเนาะนี่ก็เป็นปีใหม่ตั้งแต่ปีหกสี่เนาะมาเริ่มต้นปีหกห้าแพรก็เก็บเงินได้ทุกคนแพรก็สะสมเงินที่แบบว่าแพรแบบว่า ฝากฝากฝากไว้เนาะแบบว่าแพรบ่ได้เอาติดโตเองเนาะพ่อแม่พี่น้องคือฝากแพร ฝากคนอื่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือเว้าง่ายคือแพรโอนเข้าบัญชีของพ่อโดยที่พ่อบ่ฮู้โตเนาะพ่อของแพรบ่ฮู้โตแล้วแพรก็เก็บเก็บเก็บสะสมไว้กับกับแม่แพรบ่พอสิ้นปี แพรก็บอกว่าเอออยากได้บ่รถในสิ่งที่เพิ่นหวังหรือว่าสิ่งสิ่งที่เพิ่นอยากได้เพิ่นเพราะเพราะว่าพ่อกับแม่แพรหั้นสิขี่แต่รถจักรเนาะรถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็สิขี่แต่รถไถนาเนาะเวลาไปไสรถไถนาหรือรถอีแตนพ่อแม่พี่น้องไปไสก็เนาะบ่เคยขี่ที่แบบบ่เคยขี่รถใหญ่รถใหญ่ก็คือรถแบบ Hyundai หรือว่ารถวีโก้หรือว่ารถกระบะอิหยังประมาณนี้เนาะพ่อแม่แพรสิบ่เคยขี่และแพรก็เลยเป็นความฝันว่าพ่อแม่แพรแอนขี่รถไถนาแบบมาหลายปีแล้วครับแต่รถไถนาเนาะเวลาสิแบบเขาคงหรือว่าสิไปแบบตลาดสิไปในตัวเมืองเนาะก็ขี่แต่รถจักรพ่อแม่พี่น้องหรือว่าขี่แต่รถไถนามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้แพรว่าเออ อยากจะมีรถใหญ่ให้พ่อให้แม่เนาะเป็นของขวัญให้เพิ่นในบั้นปลายชีวิตของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพ่อกับแม่แพรก็เฒ่าแฮงเลยเนาะแพรก็เลยสิมอบของขวัญอันนี้พ่อแม่ของขวัญอันยิ่งใหญ่เนาะ ก็เลยสิมอบของขวัญให้พ่อกับแม่แพรว่าเออพ่อกับแม่แพรให้ไปซื้อรถซะแพรก็เก็บเงินในปีปีหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปีหนึ่งนี่ถามว่าเงินเดือนหลักหมื่นเนาะหลักหมื่นกว่าๆนิดๆเนาะแพรสามารถเก็บเงินได้เกือบสองแสนพ่อแม่พี่น้องเนาะเกือบสองแสนบาทแพรแบบภูมิใจแฮงแฮงที่แบบว่าเอออะไรแบบแพรภูมิใจในตัวเองหลายพ่อแม่พี่น้องแพรภูมิใจในตัวเองหลายแล้วก็แพรภูมิใจที่แบบว่า ที่แบบว่าอ่ะ ที่แบบว่าพ่อแม่นั้นบ่เคยขอเงินเฮาเนาะในตลอดปีบ่เคยแบบว่าเออฝากมาให้ใช้แหน่เด้อทุกเดือนจั่งซั้นจั่งซี้เหมือนที่ผ่านมาเนาะ และบัดนี้พ่อแม่แพรนั่นก็แบบภูมิใจในตัวพ่อกับแม่หลายภูมิใจในตัวพ่อกับแม่คือแนวใดคือพ่อกับแม่แพรเนาะอยากได้สิ่งใดแต่เพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่าหาซอกหาแสวงหาพ่อแม่พี่น้องขนาดเพิ่นแบบอายุหกสิบกว่าแล้วเนาะแบบซอกหาแสวงหาเฮ็ดนาเฮ็ดนาปีละสองครั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดทั้งนาแซงและก็นาปังเนาะ เออแม่นพ่อแม่พี่น้องนาปังบ้านแพเอิ้นนาปีเนาะเฮ็ดทั้งนาแซงและนาปีพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดปีหนึ่งสองครั้งเนาะ แล้วก็ทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายขายพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดทุกอย่างเลยแล้วก็แบบ รับเหมาในการซื้อเขานั่นโน่นโน่นนี่ขายเนาะแพรก็เลยแบบว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็แพรก็เลยแบบว่าแถมพ่อเฮาพ่อกับแม่แพรบ่ได้ขอเงินนำแพรเนาะแพรก็เลยแบบว่าเออถ้าพ่อกับแม่แพรบ่ขอเงินแพรแบบนี้แพรแฮ่งต้องยิ่งประหยัดแฮ่งยิ่งต้องอดทนกับหน้าที่หรือว่าการงานที่เฮาได้เฮ็ดเนาะ มันก็เลยเป็นความแบบว่าแรงบันดาลใจที่เฮ็ดให้แพรทำงานแล้วก็แบบเมื่อยปานใดแพรก็ต้องอดเอาหรือว่าบางบางวันเด้อบางอารมณ์ที่เฮาแบบว่าบ่ enjoy กับการทำงานเนาะเฮารู้สึกแบบ เออคือมันแบบมันบ่แม่นสำหรับเฮาแต่เฮาก็แบบได้มาอยู่ในจุดจุดหนึ่งเนาะมันก็เลยแบบว่าเออเพื่อสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดเนาะก็เลยแบบแต่สิ่งนั้นก็ประสบความสำเร็จพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ แพรมีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็คือแบบเอามาให้เบิ่งแบบ คร่าวๆเพราะว่าอีกในบัญชีชีหนึ่งเนาะเดี๋ยวอีกประมาณประมาณวันสองวันพอพ่อกับแม่แพรก็สิขึ้นไปเวียงจันทน์พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะขึ้นไปขึ้นไปเบิ่งรถแล้วก็สิขึ้นไปซื้อรถแพรก็เลยแบบว่าโอ้ยนี่มันก็เลยพ่อพ่อบอกพ่อแพรบอกว่าเออนี่เป็นของขวัญปีใหม่เด้อที่แพรสิสามารถแบบว่าเฮ็ดงานทั้งปีอ่าปีนี้ทั้งปีที่แพรแบบว่าบ่ขอเก็บเงิน บ่ขอเอาเงินเดือนที่แพรหามาได้หั้นสักบาทเพื่อเข้ากระเป๋าของตัวเองเพื่อแบบว่าไปซื้อสิ่งของของตัวเองเนาะคือแพรนั้นให้พ่อกับแม่เบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นของขวัญ ชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตของแพรที่แพรนั้นให้พ่อกับแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยการที่แบบว่าแพรนั้นเก็บเงินปีหนึ่งเนาะเกือบสองแสนที่จะมอบให้พ่อกับแม่ซื้อรถพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อรถแบบ รถแบบรถกระบะเนาะในราคาที่แบบว่ามือสองหรือมือสามเนาะแพรก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เฮาเอาเท่านี้ก่อนลูกเอ้ยเพราะว่าเพราะว่าแพพ่อแม่กับพ่อกับแม่แพรบอกว่าแค่นี้หั้นกับกับเพิ่นก็มีความสุขแล้วเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งเนาะเวลาที่เพิ่นสิไปตลาดอยู่ในเมืองพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็โดยที่แบบว่าบ่ต้องนั่งรถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไป และเวลาที่แบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเพิ่นก็สามารถที่แบบว่าจะนั่งรถแบบว่าพาน้องหรือว่าพาแบบพาน้องพาหลานที่ว่าจะไปหาไปหาหมอหรือว่าไปหาหมอหาหมอเนาะก็ไปแบบไปได้ง่าย มันก็สิบ่ลำบากเกินไปเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าส่ำนี้ก็พอแล้วลูกเอ้ยส่ำนี้พ่อก็รู้สึกแบบว่าภูมิใจหลายเนาะในโตของลูกสาวในก็แบบในโตของของพ่อกับแม่เองที่แบบว่าแบบ พอแบบพ่อแม่บ่ขอเงินและลูกก็ยังมีแบบ มีกำลังใจที่ก็จะเก็บเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยเป็นความรู้สึกดีที่แพรแบบว่าเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปีใหม่เนาะของขวัญให้พ่อโดยการที่ว่ามอบเงินให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมอบเงินให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่นน่ะไปซื้อรถแล้วก็แพรก็ภูมิใจที่สุดว่าเออในการทำงานของปีหนึ่งของแพรนั่นด้วย ด้วยสิ่งต่างๆที่แพรบ่เคยเฮ็ดแพรบ่เคยเฮ็ดจั่งใดเนาะคือแบบอ่ะอาจสิแพรบ่เคยเฮ็ดแบบว่าบ่เคยเฮ็ดในสิ่งที่แบบมันแตกต่างกันไป ทุกบ่อนแพรอาจสิเคยเบิ่งน้องเนาะอาจสิดูเคยดูแลน้องแบบนิดๆหน่อยๆที่ผ่านมาแต่พอแพรมาใช้ชีวิตในการแบบว่าทำงานปีหนึ่งเต็มๆในการที่แบบเบิ่งน้องตลอดเวลาตลอดอยู่กับน้องตลอดเวลาตลอดระยะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะก็มันเป็นความแบบว่า เออมันเป็นจุดจุดหนึ่งที่แพรบ่เคยเฮ็ดที่แพรบ่เคยเฮ็ดมาก่อนตั้งแต่ที่แพรเข้ากรุงเทพมา อายุจนอายุจนกระทั่งยี่สิบกว่าปีเนาะแพรก็บ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เคยอยู่ในจุดจุดนี้แล้วก็แพรก็ แพรก็เฮ็ดสำเร็จเนาะในการที่แบบว่าแล้วก็มีความสุขกับงานที่แพรเฮ็ดอยู่เนาะมันก็เลยแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นความภาคภูมิใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในเรื่องราวทั้งหมดก็แพรก็สิมาขอแบบว่าที่มีคนส่งถามแพรว่าเออ บ่เห็นจะมีของขวัญแบบให้พ่อให้แม่เลยในการที่แบบว่าพ่อแม่บ่เคยแบบว่า ขอเงินแล้วก็บ่เคยฝากเงินเดือนให้พ่อให้แม่เลยอิหยังประมาณนี้เนาะ และก็นี่เป็นของขวัญที่แพรมอบให้พ่อกับแม่เนาะในด้วยเงินจำนวนหลายในชีวิตของแพรเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะที่แพรหาได้มาแล้วก็เป็นของขวัญชิ้นแรกที่แพรมอบให้พ่อกับแม่เนาะเดี๋ยวถ้าว่าทุกคนอะถ้าว่าเดี๋ยวพ่อแม่แพรเนาะไปซื้อรถมาก่อนเดี๋ยวแพรนั่น สิถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สิเอารูป โพสต์ลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่อันนี้คือแพรแบบว่า มาแบบ มาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเนาะว่าในความแบบอันนั้นความภูมิใจและความภาคภูมิใจในการที่แบบเราทำงานปีหนึ่งและเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่เนาะให้ของขวัญที่อันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแพรเนาะทุกคนเนาะ เรื่องเล่าก็มีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะจังได๋แพรก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะหรือว่ามันแบบว่า มันมีประโยชน์ในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แพรนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะแพรก็ขอฝากทุกคนเนาะที่แบบว่าทำงานเนาะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงาน หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เฮาทำงานนำเนาะก็ทุกคนแบบว่า อดทนพ่อแม่พี่น้องคำคำว่าอดทนคำอดทนคำว่าอดทนคำว่าสั้นๆเนาะ สั้นๆของคำว่าอดทนมันทำให้ชีวิตของเฮามันดีขึ้นแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิในระยะสั้นหรือใน ระยะยาวมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะกับการทำงานนะคะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย